ครับผมและนี่ก็คือ challenge ของวันนี้นะครับ นี่ เหยื่อตัวใหม่ของค่ายเหยื่อยางชงนะ
Wow.
กับตัวเบ็ดที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะ มาดูวิธีเกี่ยวกันนะครับ วิธีเกี่ยวก็คือรุ่นนี้จะแตกต่างกับคงไคเก้นตรงที่ว่าเขาจะไม่มีร่องกลางนะ ตัวนี้ก็ skipping เนียนๆเลยนะครับ ฝังตัวเบ็ดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเรามาลอง skipping กันดูบ้างละทีนี้นะครับ เก็บสายนะ แล้วก็ นี่เห็นไหม เนี่ยโอ้โห แซดๆเลยนะครับ บายเห็นไหมโอ้โห เดี๋ยวผมวันนี้ challenge ของเราคือ จะเอามันไปตก texas rig มันจะเป็นยังไงนะ เพราะผมเชื่อว่าตัวเนี้ยหลายๆคนเขาเอาไปเล่นผิวน้ำอยู่แล้วนะ แต่น้าติงจะเอาไปตก texas rig นะ ครับ นี่ไงตัดแล้ว ตัดเว้ย อุ้ย นั่นไงกัดไปแล้ว
Yes!
ครับสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง น้าติงตลิ่งลั่นนะครับผม ครับผมและสำหรับ EP นี้นะก็จะออกมาตกปลาช่อนข้างทางนะครับ โดย challenge ของวันนี้จะเป็นยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วคอยติดตามคลิปต่างๆจากช่องน้าติงได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า challenge วันนี้เป็นอะไร ครับผมและนี่ก็คือ challenge ของวันนี้นะครับ นี่ เหยื่อตัวใหม่ของค่ายเหยื่อยางชงนะ
Wow.
เป็นรุ่นกราโช่นะครับ ขนาด 6.5 เซนนะบรรจุภัณฑ์มาให้ทั้งหมด 6 ตัว และก็แถมตัวเบ็ดชง 2O นะ มาให้อีก 1 ตัวด้วยนะครับ ก็เป็นงานที่เหมาะกับงานผิวน้ำ แต่สามารถเล่นใต้น้ำได้ด้วย ซึ่งเดี๋ยววันนี้น้าติงจะ ทำให้ดูนะครับ หลักๆแล้วน้าติงจะเอามาเล่นใต้น้ำนะครับสำหรับเหยื่อรุ่นนี้นะ ก็ด้วยสภาพหมายหลายๆอย่างด้วยนะครับ ก็มีกันให้หมด10สีนะเดี๋ยวน้าติงจะขึ้นรูปให้ดูว่ามี10สีอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจะวางจำหน่ายแล้วนะครับ ตอนนี้นะก็หาดูกันได้นะ ตามร้านอุปกรณ์ ตกปลาชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็ตามพวกร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะน้าติงก็ จะออกมาตก ด้วยเวลาสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้มีผลงานอะไรมากมาย แต่หลักๆแล้วจะมาให้ดูว่าเป็นยังไงกับเหยื่อตัวนี้นะครับ มาดูกัน นี่ครับผม เหยื่อ กับตัวเบ็ดที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะ ก็เหมาะกับสาย skipping นะครับนะรุ่นนี้นะ แล้วก็ตีผิวน้ำเนี่ย รับรองได้เลยว่าสวยแน่ เพราะว่าข้อต่อตรงนี้ก็ค่อนข้างอ่อนนะ ก็คือให้ความผิวนะครับนะ หางหนา รูปลักษณ์เขาจะคล้ายๆกับเหยื่อยางไคเคนรุ่นเก่านะครับที่ว่า ยังมีจำหน่ายอยู่นะเพียงแค่ว่า เราเปลี่ยนมาเป็นหางเดี่ยวแทนนะเพราะบางคนเนี่ย เมื่อก่อนยุคนึงเนี่ยเคยมีการนำไคเคนที่หางขาดข้างหนึ่งเนี่ยเอามา modify ให้เหลือขาข้างเดียว นั่นก็ว่าเฟี้ยวแล้วนะครับ แต่นี่คือของเดิมจากโรงงาน รับรองว่าเฟี้ยวกว่าเดิมแน่ มาพร้อมกับตัวเบ็ด 2O นะครับ ของเหยื่อยางชงนะ มาดูวิธีเกี่ยวกันนะครับ วิธีเกี่ยวก็คือรุ่นนี้จะแตกต่างกับคงไคเคนตรงที่ว่าเขาจะไม่มีร่องกลางนะ ตัวนี้ก็ skipping เนียนๆเลยนะครับ ฝังตัวเบ็ดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ นะ แล้วก็ให้มันทะลุตรงคางเหยื่อนะ จากนั้นก็ลูดตัวเบ็ดมานะครับ ดูสรีระให้ตรงนะครับพลิกลงให้ตัวเบ็ด อยู่ในหันเข้ากับท้องเหยื่ออย่างนี้นะครับ ดูสรีระให้ตรงนะ จากนั้นนะครับ ฝังเหยื่อเข้าไปนะ ฝังเหยื่อเข้าไปนะ แล้วก็ให้มันมาโผล่ตรงกลางหลัง ซึ่งเขาจะมีแถบร่องเล็กๆเอาไว้ให้นะครับ เป็นตัว mark ไว้ว่านี่คือร่องมันนะ อย่างนี้ฝังตัวเบ็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือการตกแบบ no sinker rig นะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับวันนี้ที่ติงจะนำมาใช้ก็จะเป็นคันนี้นะครับ ก็เป็นคันเวท M ของ purelure Y นะครับ ก็ ประมาณ 4-16 ปอนด์กับสาย Viper นะ เป็น PE 1.2 นะ ตัวแชมเปี้ยนสีเขียว ช็อคก็ 20 ปอนด์นะครับ แต่ว่าน้าติงจะไม่ตกแบบใส่กิฟนะ เดี๋ยวผมจะมัดแบบเงื่อนห่วงใยให้ดูนะครับ วิธีการก็คือหมุนสายมาอย่างนี้ นะหมุนสายมาอย่างนี้นะหนีบไว้ไปเร็วๆนะ ละเอียดต้องไปหาดูในคลิปที่ติงเคยสอนไว้นะครับอ่ะ ทำมาเป็นอย่างนี้นะครับ เสียบเข้ามาเป็นเงื่อนแบบเงื่อนตายอย่างนี้นะ แล้วเราก็จับเอาไว้ไม่ทำสุดนะทำแค่นี้แล้วก็หนีบเอาไว้ อย่างนี้นะเอาปลายมันเนี่ยทิ่มเข้ารู ห่วง จากนั้นโค้งปลายที่ทิ่มเข้ามาเนี่ยกลับเข้ามาในรูห่วงนี้ ปั๊บนะ แล้วเราก็จับเอาไว้มันจะเป็นลักษณะนี้ นะจากนั้นก็ดึงมาให้มันเหลือพื้นที่ประมาณนี้ นะประมาณหนึ่งนะหนีบเอาไว้ตรงปม แล้วเอาสายเนี่ยพันกับสายเมนไว้สักสองรอบ นะ จากนั้นก็เอาปลายเดิมเนี่ยสอดเข้ารูนี้เลยที่เราทำห่วงเอาไว้เนี่ยทีแรกสอดมา แล้วก็ลูดนะครับ มันก็คือจะได้ประมาณนี้แล้วนะครับจากนั้นนะเราก็หาครีมมาดึงปลายสายเนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นน้าติงอยากให้มันเหลือห่วงไว้ประมาณนึงเพราะว่าเอาไว้ทดแทนกิฟนะ ให้มันผิวทดแทนกิฟผมก็จะดึงไม่มากนะครับผมก็จะดึงแค่ นิดเดียวให้พอแน่น โอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นถ้าเราจะจบก็คือ เอามือเนี่ยดึงพร้อมกับหนีบตรงนี้ไว้ หนีบตรงข้องอของตัวเบ็ดไว้แล้วก็ดึงให้ตึง เป็นที่เรียบร้อยตัวนี้แน่นแล้วนะครับจากนั้นก็เก็บปลายสาย ก็จบแล้วนะครับสำหรับเงื่อนห่วงใยตัวนี้ไปกันไวๆนะ น้าติงทำรายละเอียดเอาไว้อยู่นะมีคลิปลงไว้อยู่นะครับก็จบนะสำหรับการตกแบบ no sinker rig นะครับ มา ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเจ้าชุดนี้นะเวท M กับ 5 กรัมจะทำระยะได้ไหมนะ สายเนี่ย 1.2 นะ ลองดูเดี๋ยวเรา หาเหลี่ยมที่น้าๆมองกันชัดๆหน่อยนะไปตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเรา skipping กันด้วย ตรงนี้มีคอกเล็กๆด้วย น้ำใหม่น้ำใหม่ นะแต่คอกเล็กๆเราก็ไม่สนใจมันนะปล่อยมันไป นะ ก็ มาดูวิธีการส่งมาดูการระยะการส่งเหยื่อก่อนแล้วกันนะ โอ้โห นี่ข้ามขอนไม้ไปนะ ดูเนี่ยเหยื่อตีน้ำมาสวยงามนะครับเนี่ย เหยื่อตีน้ำมาค่อนข้างสวยนะ นี่ผมกอแบบธรรมดาเลยนะครับ พอกับเมื่อกี้ระยะเมื่อกี้นี่ประมาณ20 เมตรนะครับ เนี่ย นะประมาณ20 เมตรอาจจะ20 บวกๆนะครับซึ่งโอ้โหเพียงพอแล้วนะ เนี่ย แล้วนี่คันผมตึงด้วยนะบวกกับสายก็ใหญ่ด้วยนะครับอุ้ยน้ำ <laughs> เรือมาหลบนิดนึงนะโอเค เริ่มสงบลงบ้างแล้วนะครับก็นี่นะครับก็สำหรับใครที่ ชอบเล่น no sinker rig นะแต่รู้สึกว่าเหยื่อมันเบาไปกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่เราสามารถฝัง nail ได้นะครับ nail ที่เป็นตะกั่วแหลมๆนะ ฝังสัก 0.8 หรือ 1 กรัมนะฝังเข้าไปในตัวเนื้อเหยื่อนะครับซึ่งน้าติงยังไม่ได้ฝังนะ <laughs> ก็พอแล้วนะสำหรับน้าติงนะแต่จริงๆแล้วน้าติงตั้งใจเอามาตก Texas rig นะครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพาทำวันนี้แหละนะครับอันนี้เอามาซ้อมตี no sinker rig ให้ดูก่อนนะ สามารถตกได้หลากหลายนะ เนี่ยระยะทำได้ดีส่งเหยื่อได้แม่นยำ ตีเหยื่อดีนะตัวเนี้ย เป็นงานที่เหมาะกับงานช่อนนะสำหรับชะโดผมว่า มันจะเล็กไปกับขนาดตัวเบ็ดนะครับ อันนี้คือลองตีดูก่อนนะตีเข้าใต้บ้านดูก่อนนะ ยังไม่ได้ skipping นะ นี่คือลองตีธรรมดาดูก่อนนะ นี่ ตีเข้าใต้บ้านนะ โอ้โห นี่เรียกว่าน่าโดนมากนะครับ เหยื่อมันก็จะมีพลิกท้องบ้างอะไรบ้างเป็นปกตินะครับแต่หางมันยังทำงานอยู่ปกติดังเดิมมาเดี๋ยวเรามาลอง skipping กันดูบ้างละทีนี้นะครับ เก็บสายนะแล้วก็ นี่เห็นไหม เฮ้ย โอเคอะนะ ใครชอบสาย skipping แนวใต้ซุ้มใต้บ้านนะครับก็ นี่โอ้โหอันนี้ไม่ปิ้งนะอันนี้แทบจะยัดใต้บ้านเลยนะครับเข้ารูเลยนะ เนี่ยโอ้โหแซดเลยนะครับ ไม่ต้องไปเค้นนะการตี skipping นะครับไม่ต้องเค้นนะ ตัวเบ็ดโผล่ดูให้ดีนะ ไม่งั้นติดเสาไปเราต้องมานั่งเสียเหยื่อนะครับ ก็ฝังเหยื่อไปลึกๆเลยก็ได้นะครับ บายเห็นไหมโอ้โห ไปได้เลยนะ เรียกว่าเป็นเหยื่อที่ครอบคลุมได้เลยนะ จับได้หลายๆได้หลายๆโอ้โหนี่เนียนกิ๊บ อันนี้เนียนกิ๊บนะ โอ้โห ไง spinning ก็ skipping ได้นะจ๊ะ เนี่ยนะเนียนกิ๊บนะ อย่าไปคิดว่า bait ทำได้อย่างเดียว <laughs> skipping ก็ทำได้นะจ๊ะ นะโอ้โห อันนี้แบบเราแบบนี่ขนาดไม่ใช่สาย skip จ๋าๆนะ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาไป skipping ชะโดให้ดูนะ กับคัน spinning นะต้องมีโอเค ก็โดยรวมถือว่าโอเคสำหรับเหยื่อตัวนี้นะ กับงานปลาช่อนผมเรียกว่าจ้าบเลยนะ ชอบเลยแต่เดี๋ยวผมวันนี้ challenge ของเราคือจะเอามันไปตก Texas rig มันจะเป็นยังไงนะเพราะผมเชื่อว่าตัวนี้หลายๆคนเขาเอาไปเล่นผิวน้ำอยู่แล้วนะแต่น้าติงจะเอาไปตก texas rig นะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงก็เอาเหยื่อแบบนี้มาตก texas rig ได้ไหมนะ สำหรับการเปลี่ยนจาก no single rig นะครับเป็น Texas rig น้าติงก็จะตัดออกเลยนะตัดข้อต่อที่เราผูกไว้ออกนะ น้าติงจะใช้ตะกั่วเป็น 3.5 กรัมนะครับ ให้เหมาะสมกับคันแล้วก็น้ำหนักเหยื่อด้วย แล้วก็สรีระของเขาค่อนข้างแบนน่าจะจมช้าเราก็จะใช้ 3.5 นะครับก็เดี๋ยว ดู ตัวที่มัน เหมาะสมนะขนาดตะกั่วแล้วก็ระดับน้ำวันนี้น่าจะสูงแหละเพราะว่าฝนตกหลายวันแล้วนะ ผมจะใช้ที่ 3.5 กรัมนะครับ ใส่ร้อยตะกั่วเข้าไปอย่างนี้นะแล้วก็เช่นเดิมนะครับ ผูกปมนะทำเรื่องเงื่อนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ วันนี้ทำให้ดู2รอบเลยนะ ก็ คลิปมันจะยาวตรงนี้แหละ ไอคลิปได้ปลาอาจจะไม่ค่อยมีหรอกวันนี้ หลังฝนตกนะติงไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะแต่ว่า มันก็ต้องวัดมันก็ต้องลองกันนะถูกไหม ไปตกแต่ไปตกแต่ตอนง่ายๆมันก็ไม่ได้มันต้องตกยากๆบ้างใช่ไหม โอเค นะ ร้อยนะแล้วก็ตัด ตัวสายที่ยื่นออกมาออกหน่อย จบนะครับ ลูด stopper ลงมาเรียบร้อยนะครับนี่คือการตกแบบ texas rig นะ ลุยกัน อันนี้ก็จะตกแบบ texas rig ด้วยแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะถามว่า texas rig กอผิวน้ำได้ไหมก็ได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวจะคิดว่าเอ๊ะตก texas rig มันกอได้ไหม ผิวน้ำกอได้เหมือนเดิมนะนี่ นะ เห็นไหม กอผิวน้ำได้ไหม มันก็ยังกอผิวน้ำได้อยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเหยื่อเป็นยังไงกับใต้น้ำนะ ไม่รู้จะ work ไหม แต่ต้องลองดูหน่อยนะ หมายก็แถวๆบ้านนะ ผมอาจจะไม่ได้ใช้เสียงมากมายนะเพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านคนนะผมก็จะพยายาม ไม่ รบกวนเขานะครับ เห็นไหมเห็น action เหยื่อไหมหางเขาก็จะสายๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู action อีกทีนึง action เขาก็จะหางสายๆแบบนี้นะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีเงาน้ำจะ อาจจะเห็นได้ชัดหน่อยนะ โอเค action สวย เดี๋ยวแค่หาตัวนะ ฝนเขียวมาอีกแล้วนะครับ กรอบเหลี่ยมเดิมนี่แหละดูสิ โอ้มีตัวเฮ่อยู่ตรงนั้นพอดีเลย มันจะเอาไหมล่ะเนี่ยลองดูลองดู นี่ถือว่า โอเคไปละ มา กัด โอ้ นี่ครับ ไง กัดเป็น กัดโซ่สีเขียวเลมอนนะครับนี่ ส่งเหยื่อเข้าไปนะเพราะข้างได้เรื่องเลยนะครับที่ไม่กี่ไม้เองนะ พี่ครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน เป็นแหน นะแต่ว่าน้ำไม่มีด้วยที่สำคัญนะฮะตอนนี้คือน้ำไม่เหลือเลยน้ำน้อยมากนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าแต่ข้างนอกน้ำดีนะ ลองดูลองดู นั่นไงกัดแล้ว ส่งสักเล็กน้อยนะครับ คายยังอ่ะยังอยู่มาแล้วมานี่แล้ว โอ้โห ตัวเล็ก ตัวเล็กนะ โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงคลองส่งน้ำกันแล้วนะครับที่ลำลูกกา1นะก็น้ำเยอะมากนะครับตอนนี้ ก็เชื่อได้ว่าคงเยอะทุกที่แหละนะครับ ก็ แต่เราจัดชุดเป็น texas rig ไปแล้วนะก็จะตก challenge ของเราคือ texas rig นะครับกับเหยื่อตัวใหม่นะครับกราโช่ก็ไม่รู้มีผลงานไม่มีผลงานก็ยังไงวันนี้ที่แน่ๆวันนี้ นะ มีฝนแน่ นะครับดูแล้ว มีฝนแน่ๆนะ ปลามีไม่มีไม่รู้แต่มีฝนแน่ๆนะโอเคลองดู เลาะข้างก่อนเลย ยังไงขึ้นจิบหนึ่ง ตัดเว้ย ร้อยนะครับมาแล้ว นี่ครับผม กัดเป็น texas rig นะครับกับเหยื่อรุ่นใหม่นะครับกาโชนะ สีส้มนะครับจากค่ายเหยื่อยางชงนะครับ คัน purelure นะแล้วก็สาย 1.2 สวยงาม ถ่ายรูปกัน ไป ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสุดแล้วนะปลากัดตัวเดียว <laughs> นะเพราะนอกนั้นก็จะไล่ๆแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ จะมากจะน้อยยังไงมันก็เป็นคลิปนะที่เราเอาออกมา บรรยากาศแบบนี้ด้วยนะ คือ น้ำเยอะนะครับทุกคลองเลยนะครับ น้ำเยอะทุกคลองเลยนะครับ เราส่งเหยื่อไปนี่ในจุดที่แบบมันคิดว่ามันน่าจะแบบ มีตัวแล้วนะแต่มันโตไม่ทันหรือเปล่าไม่รู้ กัดแล้วนะครับ มา อุ้ยตัวเล็กเปล่าวะ ไม่ใหญ่อะถึงใหญ่ก็ใหญ่ไม่เยอะนะ มีตัวไหม อุ้ย นั่นไงกัดไปแล้ว อุ้ย นั่นไงกัดไปแล้ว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 ตรงอะไรตรงอะไรตรงอะไร ไอ้เหี้ยหลุด โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ กับการออกมาทำคลิป รีวิวกับเจ้าเหยื่อตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ของชงนะครับ ตัวกัสโซนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหยื่อที่เล่นได้หลากหลายนะ วันนี้น้าติงนำมาตก texas rig นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่เพียงแต่ว่าสภาพหมายตอนนี้นะครับ น้ำมันค่อนข้างเยอะนะฮะก็อาจจะหาตัวลำบากหน่อยหรือว่าจะหาว่าเป็นข้ออ้างก็แล้วแต่นะได้หมดนะ แต่ว่าจริง ๆ วันนี้เราก็อยากจะ มาทำให้ดูว่ามันกัดนะ ไอได้ตัวไม่ได้ตัวนะมันอยู่ที่ฝีมือคนทำคลิปใช่ไหมฮะก็วันนี้ก็อาจจะ วัดพลาดไปเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ได้ตัวมาอยู่นะ โดยรวมนะครับก็เหมาะกับผิวน้ำนะ ซึ่งสามารถนำมาเล่นใต้น้ำได้อย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็ ขนาดตัวเบ็ดที่เหมาะสมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ 1O ถึง 2O นะครับ หากใครที่รู้สึกว่าน้ำหนักตัวมันอาจจะน้อยไปกับเวทคันแล้วก็สายที่เราใส่อยู่ก็สามารถใส่เนวได้นะครับ หรือว่าเราจะหาตัวเบ็ดที่เป็นท้องตะกั่วใส่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องคลิปเดี๋ยวนะปิงจะทำทยอยลงให้อีกนะครับ ที่ว่าจะหาผลงานนะสำหรับวันนี้ก็เอาเป็นว่าเรามา เกี่ยวตัวเบ็ด แล้วก็เรามาลองตีให้ดูก่อนนะว่ามันใช้งานยังไงนะครับสำหรับเหยื่อใหม่ตัวนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับกัตโชนะครับของเหยื่อยางชงตัวใหม่ครับผม โอเค วันนี้ลาไปแล้วครับผมแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย